พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda Motor ที่ญี่ปุ่นครับ ล่าสุดนะครับได้มีการประกาศถึงแผนการเตรียมพัฒนารถมอเตอร์ไซค์บังลมไฟฟ้าเข้าสู่ตลาดในปี 2017 ซึ่งก็คือปีหน้านี้เองครับ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือ Honda EV Cub รถต้นแบบพลังงานไฟฟ้าที่เปิดตัวมาก่อนหน้านี้เมื่อปีที่ผ่านมา นี่คือรถคับต้นแบบนะครับที่ใช้พลังงานไฟฟ้า ซึ่ง Honda ได้เตรียมแผนเอาไว้ว่านะครับในปีหน้าจะมีการพัฒนาเข้าสู่ตลาดในญี่ปุ่นอย่างจริงจัง โดยวางเป้าหมายนะครับในการพัฒนามอเตอร์ไฟฟ้า ให้มีพลังขับเคลื่อนที่ดีขึ้น และมีการพัฒนาแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนะครับให้ประสิทธิภาพสูง โดยสามารถวิ่งได้ระยะทางทั้งหมดในการชาร์จ 1 ครั้งอยู่ที่ 50 กิโลเมตร ซึ่งดีกว่าเจ้า EV Neo รุ่นเก่านะครับที่ทำได้ระยะทางเพียง 30 กิโลเมตร นับเป็นระยะทางที่เพียงพอต่อการใช้งานขับขี่ไปโรงเรียนหรือไปทำงาน นี่คือภาพของการดึงปลั๊กไฟออกจากด้านข้างของคอนโซลกลางนะครับเพื่อทำการชาร์จแบตเตอรี่นั่นเองครับ Honda EV Cub นะครับรถต้นแบบบังลมไฟฟ้าที่โดดเด่นด้วย Upside Down หน้า และก็มีหน้าจอแบบ Full Digital ทักทายผู้ขับขี่ได้นะครับด้วยภาษาที่โดดเด่นสวยงาม ให้พลังขับเคลื่อนสูงสุดที่ 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับและก็มีระยะทางขับเคลื่อนได้ถึงมากกว่า 50 กิโลเมตร และเมื่อกำลังไฟฟ้าอ่อนลงเหลือเพียง 15% นะครับจะมีไฟเตือนขึ้นมาให้ชาร์จแบตเตอรี่ โดย Honda นะครับวางเป้าหมายการจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ 6,000 คันต่อปี หรือ 1% ของตลาดรวมในญี่ปุ่น โดย Honda ยังไม่ได้มีการกล่าวถึงตลาดในต่างประเทศนะครับว่าจะไปประเทศไหนบ้าง แต่ก็มีความคาดหมายครับว่าตลาดในจีนนั้นมีความต้องการรถไฟฟ้าสูงมาก Honda Motor คงบุกเข้าสู่ตลาดจีนอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนตลาดในเอเชียหรือในอาเซียนของเรานั้น คงต้องติดตามข่าวกันต่อไปว่า Honda จะทำออกมาสู่ตลาดเมืองไทยหรือไม่ในอนาคต